เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
สัมพันธ์สั่นคลอนหรือผลประโยชน์ใครสั่นคลอนกันแน่ครับท่าน นายกอันวามาเลเซียออกโรงเบรกไทยสร้างรั้วชายแดน อ้างชาวบ้านจะลำบาก อ้างความสัมพันธ์จะร้าวฉานแหมฟังแล้วมันจี๊ด แต่งานนี้บอกเลยว่ามีลับลวงพรางยิ่งกว่าหนังสายลับ เพื่อนบ้านฝั่งขวาจ้องจะเคลม เพื่อนบ้านฝั่งใต้จ้องจะคุม วันนี้มาขยี้ให้แหลกกันไปข้างหนึ่ง เปิดประเด็นเดือด เพื่อนบ้านผู้หวังดี ประสงค์ร้ายหรือเปล่า เอาแล้วจ้า เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ข่าวเดือดทะลุประหลอดมาจากชายแดนใต้บ้านเรานี่เอง จู่ๆอันวาอีราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย พี่ใหญ่แห่งอาเซียน ก็ออกมาจับไมค์ประกาศลั่น ส่งสารตรงถึงรัฐบาลไทยว่า เฮ้ย เรื่องรั้วชายแดนเนี่ย เพลๆหน่อยได้ไหม แกบอกว่าไงรู้ไหมครับ แกบอกว่าการสร้างรั้วกั้นพรมแดนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีนะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศสั่นคลอน โอ้โห ฟังแล้วน้ำตาจะไหล ประชดนะ แกบอกต่ออีกว่า ชาวบ้านแถวนั้นเขาต้องพึ่งพาอาศัยกัน ข้ามไปข้ามมาหาสู่กัน ถ้ามีรั้วกั้น เดี๋ยวชาวบ้านจะลำบาก อยู่กันแบบเดิมเนี่ยดีแล้ว เดี๋ยวนะครับท่านอันวา ขอเบรกแป๊บ อยู่แบบเดิมดีแล้วนี่ ดีสำหรับใครครับ ดีสำหรับไทยหรือดีสำหรับท่าน คือต้องเข้าใจบริบทก่อนนะครับพี่น้อง ชายแดนไทยมาเลเนี่ยมันไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ที่ให้คนวิ่งเล่นจับมือกันนะ แต่มันคือสวรรค์ของนักขนของเถื่อน ทั้งน้ำมันเถื่อน สินค้าหนีภาษี ยาเสพติด แรงงานผิดกฎหมาย หรือแม้แต่พวกก่อความไม่สงบที่ก่อเรื่องฝั่งเรา แล้ววิ่งปรูดข้ามไปหลบฝั่งนู้น สบายใจเฉิบ พอไทยเราเริ่มขยับบอกว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ต้องจัดระเบียบ ต้องทำรั้วให้มันชัดเจน ทางนู้นเขาก็รีบออกมาทักท้วงทันที มันน่าสงสัยไหมล่ะครับ ลองคิดดูง่ายๆ ถ้าบ้านท่านรั้วพัง แล้วมีคนแปลกหน้าเดินเข้าออกบ้านท่านได้ตามใจชอบ ขนของเข้า ขนของออก พอท่านบอก เดี๋ยวจะซ่อมรั้วนะ แล้วเพื่อนบ้านตะโกนข้ามมาว่า อย่าซ่อมเลยแก เดี๋ยวเราจะเดินมาขอยืมน้ำตาลบ้านแกไม่สะดวก เดี๋ยวความเป็นเพื่อนเราจะสั่นคลอนนะ ท่านจะรู้สึกยังไง ท่านจะซึ้งใจ หรือท่านจะอยากหยิบอีแตะปาหน้ามันครับ นี่แหละครับประเด็น การที่ผู้นำระดับประเทศออกมาพูดแบบนี้ มันสะท้อนอะไรบางอย่าง มันเหมือนเขากำลังบอกว่า เฮ้ย ไทยแลนด์ you อย่าเพิ่งเข้มงวดสิ you ปล่อยปล่อยไปบ้างเถอะ หยวนหยวนกันไป คำถามคือ ความมั่นคงของชาติมันเอามาหยวนหยวนกันได้ด้วยเหรอครับ แล้วไอ้คำว่าสัมพันธ์สั่นคลอนเนี่ย ฟังแล้วมันจั๊กจี้หัวใจยังไงไม่รู้ คือถ้าเราสร้างรั้วในที่ดินของเรา เพื่อปกป้องบ้านของเรา แล้วเพื่อนบ้านโกรธ นั่นแปลว่าเพื่อนบ้านคนนี้ไม่น่าคบตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า หรือว่าที่ผ่านมาที่เขารักเรา เพราะเขาได้ประโยชน์จากความหละหลวมของเรากันแน่ งานนี้บอกเลยว่ารัฐบาลไทยต้องหูหนักๆ อย่าไปบ้าจี้ตามคำหวานอาบยาพิษของเขา รั้วมันไม่ได้กั้นมิตรภาพครับท่านอันวา แต่มันกั้นโจร มันกั้นของผิดกฎหมาย ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจ ท่านจะกลัวอะไรกับกำแพงปูนแค่ไม่กี่เมตร หรือท่านกลัวว่าธุรกิจสีเทาของใครบางคนแถวนั้นจะเจ๊งกันแน่
มาขยี้ไอ้คำว่าชาวบ้านจะลำบากกันหน่อย แหมฟังดูเป็นพระเอกขี่ม้าขาว เป็นนักสิทธิมนุษยชนผู้ห่วงใยรากหญ้าเสเหลือแกน ท่านอันวาบอกว่าชาวบ้านไทยมาเลเขามีวิถีชีวิตดั้งเดิม ข้ามไปกินข้าวแกง ข้ามไปซื้อของ ข้ามไปเยี่ยมญาติ ถ้ามีรั้วมันจะทำลายวิถีชีวิต ทุย ขออภัยเสียงดัง วิถีชีวิตหรือวิถีหนีภาษี เอาให้แน่ โอเค ผมไม่เถียงว่ามีชาวบ้านสุจริตจริงๆ ที่ข้ามไปมา แต่สมัยนี้มันยุคไหนแล้วครับ ถ้าจะข้ามไปมาหาสู่กันจริงๆ ด่านพรมแดนถูกต้องก็มีตั้งเยอะแยะ จะเดินข้ามช่องทางธรรมชาติทำไม ถ้าไม่ได้พกอะไรที่ไม่อยากให้ตำรวจเห็น ลองมองความจริงนะ พื้นที่ชายแดนภาคใต้คือรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ น้ำมันเถื่อนไหลเข้ามาเป็นท่อประปา ทำลายโครงสร้างราคาพลังงานบ้านเรา ยาเสพติด ยาบ้า ยาไอซ์ ขนกันสนุกสนาน สินค้าหนีภาษี ของกินของใช้ ข้ามมาขายตัดราคาร้านค้าโชห่วยไทยเจ๊งระนาว แล้วที่สำคัญที่สุด ความมั่นคงครับพี่น้อง กลุ่มก่อความไม่สงบ วางระเบิดปุ๊บ วิ่งข้ามฝั่งปั๊บ หายวับไปกับตา ทางมาเลก็บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นตลอด พอเราจะทำรั้วเพื่อปิดช่องทางหนีทีไล่ พวกเขาก็ร้องจาก บอกว่าอย่าทำเลย เดี๋ยวชาวบ้านลำบาก ชาวบ้านที่ว่าเนี่ย ชาวบ้านหรือกองกำลังครับท่าน ถามจริงๆเถอะ ถ้าไทยเราบอกว่า งั้นเราขอส่งคนข้ามไปเดินเล่นหลังบ้านท่านบ้าง โดยไม่ผ่านด่าน ท่านจะยอมไหม ก็ไม่ยอมถูกไหม แล้วทำไมถึงมาบอกให้ไทยเปิดอ้าซ่าแบบนี้ เทียบกับเพื่อนบ้านอีกฝั่งสิครับ กัมพูชา หรือที่ชาวเน็ตเราเรียกกันขำๆว่า เคลมโบเดีย อันนี้ฮานะ อย่าเครียด รายนั้นน่ะ ถ้าเราสร้างรั้ว เขาคงไม่บอกว่าสัมพันธ์สั่นคลอนหรอก แต่เขาจะบอกว่า รั้วนี้เป็นของเขมร สร้างตั้งแต่สมัยนครวัด ปูนซีเมนต์ถุงนั้นบรรพบุรุษเขาเป็นคนคิดค้น คือรายนั้นจ้องจะเคลมอย่างเดียว แต่มันตลกตรงที่ว่าไอ้กัมพูชาเนี่ย ถึงมันจะน่ารำคาญเรื่องเคลมวัฒนธรรม เคลมกางเกงช้าง เคลมหมูกระทะ เคลมยันอากาศหายใจ แต่มันก็ยังเป็นเรื่องหน้าตา เป็นเรื่องศักดิ์ศรีในโซเชียล แต่กับมาเลเซียเนี่ย มันคือเรื่องผลประโยชน์และความปลอดภัยล้วนๆ มันอันตรายกว่าเยอะครับ ลองคิดภาพดูสิครับ ถ้าเราปล่อยให้ชายแดนโล่งจ้งแบบนี้ต่อไป อีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปี ปัญหาชายแดนใต้จะจบไหม ไม่มีทาง เพราะท่อนน้ำเลี้ยงมันยังไหลผ่านช่องทางธรรมชาติพวกนี้อยู่ตลอดเวลา การที่นายกมาเลออกมาเบรกแบบนี้ ผมมองในแง่ร้ายเลยนะ โลกสวยหลบไป เขาอาจจะกำลังเลี้ยงไข้หรือเปล่า การที่มีปัญหาชายแดนใต้เรื้อรัง มันทำให้ไทยอ่อนแอ และต้องเกรงใจมาเลเซียในฐานะผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุยสันติสุข ถ้าไทยปิดรั้วแน่นหนา จัดการโจรได้เด็ดขาด ไทยก็จะเข้มแข็งขึ้น อำนาจต่อรองของมาเลก็จะลดลง นี่หรือเปล่าคือเหตุผลที่แท้จริงของคำว่า สัมพันธ์สั่นคลอน
ท่านต้องเข้าใจนะว่าการทูตคือการพูดจาภาษาดอกไม้ แต่ในมือมีมีดสปาตา อันวาอิบราฮิมเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองชั้นเซียน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เขาพูดอะไรแต่ละทีไม่ใช่แค่หลุดปากแน่นอน การที่เขาเลือกพูดประเด็นรั้วในจังหวะนี้มันมีนัยยะแฝง ดึงคะแนนเสียงคนในพื้นที่ รัฐทางตอนเหนือของมาเลเซียที่ติดกับไทยเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคฝ่ายค้าน กลุ่มอนุรักษ์นิยมเคร่งศาสนา อันวาอาจจะต้องการโชว์พาวว่าเฮ้ย ฉันปกป้องพี่น้องมุสลิมชายแดนนะ ฉันไม่ยอมให้ไทยมารังแกนะ เป็นการหาเสียงบนความมั่นคงของไทยชัดๆ เศรษฐกิจท้องถิ่น รัฐชายแดนของมาเลก็พึ่งพาการค้าขายทั้งบนดินและใต้ดินกับไทยมหาศาล ถ้าไทยปิดรั้วเศรษฐกิจบ้านเขาซบเซาแน่นอน คนบ้านเขาจะตกงาน รายได้หดหาย แล้วทำไมไทยต้องมารับผิดชอบเศรษฐกิจบ้านท่านด้วยล่ะครับ อำนาจต่อรอง อย่างที่บอกไปใน part ที่แล้ว การมีปัญหาคาราซังไว้บ้าง มันทำให้มีเรื่องไว้คุย ไว้ต่อรองเวลามีข้อขัดแย้งอื่นๆ แต่ขอโทษนะครับพี่น้องไทย นี่มันแผ่นดินไทย เราจะสร้างรั้ว สร้างกำแพง หรือจะขุดคูเมืองเลี้ยงจระเข้ มันก็เป็นสิทธิอันชอบธรรมของเรา ลองหันไปดูเคลมโบเดียเพื่อนรักทางตะวันออกอีกรอบ อดไม่ได้จริงๆมันคันปาก รายนั่นน่ะถ้าเห็นเราสร้างรั้วสวยๆ แข็งแรงแข็งแรง เผลอๆวันดีคืนดีมันยื่นเรื่องฟ้องศาลโลก บอกว่าเงาของรั้วทอดลงไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเขา หรือไม่ก็รูปแบบการก่ออิฐได้แรงบันดาลใจมาจากกำแพงปราสาทหินที่เขาสร้างไว้ในชาติปางก่อน คือจะบ้าตายรายวัน แต่ถึงกัมพูชาจะน่าปวดหัวเรื่องมโน แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ค่อยก้าวก่ายเรื่องความมั่นคงภายในแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้ มั้งนะ หรือแอบทำเราไม่รู้ แต่กรณีมาเลเซียเนี่ยมันคือการแทรกแซงนโยบายความมั่นคงแบบเนียนๆ โดยใช้คำว่ามิตรภาพบังหน้า ผมถามคำเดียว วันที่คนไทยโดนระเบิด วันที่ทหารไทยโดนซุ่มยิง ผู้ก่อเหตุหนีข้ามไปฝั่งนู้น ท่านอันวาเคยออกมาพูดไหมว่า เราจะช่วยจับให้เต็มที่ หรือท่านแค่บอกว่าเสียใจด้วยนะอ๋ออย่าลืมมาประชุมสันติภาพที่บ้านเรานะ เดี๋ยวเราเป็นเจ้าภาพให้ มันน่าเจ็บใจไหมล่ะครับ ฉะนั้นการที่ไทยจะสร้างรั้ว มันคือการประกาศว่าฉันจะดูแลบ้านฉันเองไม่ต้องมายุ่ง มันคือการตัดวงจรนรกที่หล่อเลี้ยงไฟใต้มาหลายสิบปี ถ้าสัมพันธ์จะสั่นคลอนเพราะเรื่องนี้ก็ให้มันสั่นไป เพราะถ้าเป็นเพื่อนแท้ เขาต้องสนับสนุนให้เราปลอดภัย ไม่ใช่สนับสนุนให้เราเปิดประตูบ้านล่อโจร
เดินทางมาถึงบทสรุปครับพี่น้อง จากคำพูดของอันวาอิบราฮิม สู่ความเป็นจริงที่คนไทยต้องตระหนัก เราต้องเลิกเกรงใจเพื่อนบ้านแบบหน้ามืดตามัวได้แล้ว นโยบายการทูตแบบไผ่ลู่ลม บางทีมันก็ใช้ไม่ได้กับเพื่อนบ้านที่จ้องจะเอาเปรียบ ทางขวาก็จะเคลม ทางใต้ก็จะคุม ไทยเราอยู่ตรงกลาง ถ้าไม่แข็งจริง มีหวังโดนแทะจนเหลือแต่กระดูก เรื่องรั้วชายแดน รัฐบาลไทยต้องเดินหน้าเต็มสูบ อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา หรือเสียงนายกข้างบ้านที่ห่วงแต่คะแนนเสียงตัวเอง งบประมาณที่เอาไปละลายแม่น้ำกับเรื่องไร้สาระ เอามาทุ่มสร้างรั้วไฮเทค ติดกล้องวงจรปิด ติดเซ็นเซอร์ ให้มันรู้ไปเลยว่า ใครเข้าใครออก ถ้าชาวบ้านจะเดือดร้อนจริง รัฐก็หาทางเยียวยา เปิดด่านเพิ่ม อำนวยความสะดวกให้คนสุจริต แต่สำหรับคนไม่สุจริตและเพื่อนบ้านที่ไม่จริงใจ รั้วนี่แหละ คือคำตอบที่ดีที่สุด ฝากถึงท่านอันวาครับ ท่านครับ ถ้าท่านรักไทยจริง ช่วยจัดการคนร้ายที่หนีไปฝั่งท่าน ส่งกลับมาให้เราหน่อยสิครับ ถ้าทำได้ค่อยมาคุยเรื่องรื้อรั้ว แต่ถ้ายังทำไม่ได้ กรุณาเงียบแล้วดูเราก่ออิฐฉาบปูนไปเงียบๆเถอะครับ และฝากถึงเพื่อนบ้านทางขวา กัมพูชา ส่วนเองไม่ต้องมอง รั้วนี้ของไทยไว้ ไม่ต้องมาเคลมว่าปูนซีเมนต์ผสมจากเหงื่อบรรพบุรุษเองนะ พอละพักผ่อนบ้าง สุดท้ายครับพี่น้องชาวไทย ศักดิ์ศรีของชาติไม่ได้อยู่ที่ว่าเพื่อนบ้านจะรักเราแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของคนในชาติได้ดีแค่ไหน รั้วที่ดีจะทำให้เพื่อนบ้านเป็นเพื่อนที่ดีขึ้น Good fences make good neighbors ฝรั่งเขาว่าไว้ และผมเชื่อว่ามันจริงที่สุด อย่าให้คำขู่เรื่องความสัมพันธ์สั่นคลอน มาทำให้เราไม่กล้าล็อกประตูบ้านตัวเอง เพราะถ้าโจรขึ้นบ้าน เพื่อนบ้านไม่ได้มาช่วยเราจ่ายค่าเสียหายนะครับพี่น้อง จบข่าว แยกย้าย ไปทำมาหากินกันต่อ แล้วคอยดูซิว่ารัฐบาลไทยจะกล้าหรือจะกลัว สวัสดีครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ไทยวางอยู่ในเขตไทยเพื่อความปลอดภัย ถ้าพวกท่านไม่ได้คิดจะทำอะไรผิดกฎหมาย ไม่ได้คิดจะลักลอบข้ามแดน จะไปเดือดร้อนทำไม หรือว่ามันขัดผลประโยชน์ใคร อุ๊ย พูดแรงไปไหมเนี่ย และที่สำคัญเลิกเถอะครับ นิสัยเคลมทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ย เคลมวัฒนธรรม เคลมมวยไทย ล่าสุดจะมาเคลมพื้นที่หน้าตู้คอนเทนเนอร์อีก เอาเวลาไปพัฒนาประเทศตัวเองให้คนมีข้าวกินดีๆเหมือนฝั่งไทยดีกว่าไหม จะได้ไม่ต้องมาเต้นแลกเศษหมูกระทะทางสายตาแบบนี้
สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าชายแดนธรรมดาทุกนาย และทีมงานคุณกันจอมพลัง พรุ่งนี้กินหมูกระทะให้อร่อย ย่างเผื่อคนทางบ้านด้วย กินให้พุงกาง แล้วหัวเราะให้ดังไปถึงพนมเปญให้เขารู้ว่าคนไทยสุขนิยม แต่ถ้าใครมารุกราน เราก็พร้อมจะเปลี่ยนตะเกียบเป็นตะกั่วได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ใช้ตะเกียบไปก่อนนะ อร่อยกว่า จำไว้ครับ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะคนไทยเรามหัศจรรย์เสมอ ใครชอบความสะใจแบบนี้ แชร์วนไปให้โลกรู้ว่าแถวนี้พี่คุม จบข่าว แยกย้ายไปกินหมูกระทะได้ สวัสดีครับ
อินฟลูเขมรถ้าอยากเต้นก็เต้นไปครับ เต้นให้ขาหลุด เราก็จะนั่งกินหมูทะดูเป็นมหรสพประกอบการกิน อร่อยเหาะกันไปเลย จำไว้นะครับ ประเทศไทยใจดี แต่ไม่ใช่เพื่อนเล่น อยากกินหมูทะข้ามมาดีๆ เดี๋ยวเลี้ยง แต่ถ้าข้ามมาแบบไม่ดี ลูกตะกั่ว เอ็ม หกสิบ รอเสิร์ฟไม่อั้น กินให้อิ่ม แล้วไปนอนคุยกับรากมะม่วงซะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปหาหมูทะกินบ้างดีกว่า พูดแล้วหิว แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติอื่นต้องการ สวัสดีครับ อนุทินปล่อยของ บอกเลยว่างานนี้มีตบหน้าสั่นกลางเวทีปราศัย มาถึงช่วงโค้งสุดท้าย สรุปสถานการณ์ตอนนี้คือชายแดนสุรินทร์ยังตึงครับพี่น้อง ทหารไทยยังคงตรึงกำลังเข้ม คอยส่องกล้องมองหาไอ้ตัวต้นเรื่อง ส่วนชาวบ้านก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ข้อความถึงพี่น้องชาวไทย ไม่ต้องตื่นตระหนกครับ กองทัพไทยเราเอาอยู่แน่นอน อาวุธยุทโธปกรณ์เราเหนือกว่าเยอะ ไม่ได้โม้ แต่คือเรื่องจริง ถ้ามันกล้าแหยมเข้ามา รับรองว่าได้กลับไปเป็นปุ๋ยเฝ้าปราสาทแน่นอน ขอให้มั่นใจในทหารกล้าของเรา และช่วยกันเป็นหูเป็นตา ใครเห็นอะไรผิดปกติ แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที อย่าเพิ่งแชร์ข่าวมั่ว เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ เดี๋ยวจะเข้าทางพวกปั่นกระแส ข้อความฝากถึงเพื่อนบ้าน เผื่อมีสายลับมาฟัง เฮ้ย เพื่อน หรือจะไม่นับญาติแล้วดี ฟังนะ เลิกเถอะไอ้นิสัยลอบกัดเนี่ย มันไม่แมน ถ้าข้องใจอะไร เดินมาคุยกันดีๆที่ด่าน หรือจะท้าดวลเหลวขาวก็ได้ เอาไหม แต่อย่าเอาปืนมายิงขู่ชาวบ้านตาดำๆ มันทุเรศ ยุคนี้เขาแข่งกันทำมาหากิน เขาแข่งกันพัฒนาประเทศ ไม่ใช่แข่งกันยิงปืนใส่กัน แล้วไอ้เรื่องเคลมเนี่ยเพลาๆลงบ้างเถอะ เก็บไว้ภาคภูมิใจในบ้านตัวเองก็พอ ไม่ต้องตะโกนบอกชาวโลกหรอก ชาวโลกเขามี Google เขาหาข้อมูลเองได้ ใครของจริงใครของก๊อปเขารู้กันหมด อายเขาเปล่าๆ ยิ่งดิ้นยิ่งดูแย่น่าจะบอกให้ ถ้ายังไม่หยุด ถ้ายังซ่าไม่เลิก ระวังนะ ความอดทนของคนไทยมีขีดจำกัด วันไหนที่พี่ไทยฟิวส์ขาดขึ้นมา อย่าหาว่าไม่เตือน เราใจดี สยามเมืองยิ้ม แต่ถ้ายิ้มแล้วมือถือสาก ปากถือศีลใส่เรา เราก็พร้อมจะวางศีลแล้วหยิบสากฟาดหน้าเหมือนกัน จำไว้
ทิ้งท้าย เหตุการณ์ที่ปราสาทคณาครั้งนี้ อาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆ แต่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่เรามองข้ามไม่ได้ ความมั่นคงไม่ใช่เรื่องไกลตัว วันนี้ยิงสุรินทร์พรุ่งนี้อาจจะไปโผล่ที่ศรีสะเกษหรือสระแก้วก็ได้ ใครจะรู้ เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตก ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ผมและทีมงานจะเกาะติดสถานการณ์นี้แบบกัดไม่ปล่อย มีอะไรคืบหน้าจะรีบมารายงานทันที แบบด่วน ดิบ เดือด ให้สะใจพี่น้องแน่นอน สำหรับวันนี้ขอให้ทหารไทยทุกนายปลอดภัย พระคุ้มครอง ส่วนไอ้พวกที่ยิงมา ขอให้ปืนแตกใส่มือ หรือไม่ก็ท้องเสียขี้แตกยกกองร้อยไปเลย สาธุ ฮะ จบข่าว แยกย้าย แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติ หรือชายแดนต้องการ สวัสดีครับ
ใช่เรื่องของการอนุรักษ์ แต่มันคือเรื่องของการ discredit แล้วเราจะทำยังไง จะไปด่าเขาในเพจยูเนสโกเหรอ โอ้ย อย่าหาทำครับ การไปทัวร์ลงเพจยูเนสโกพิมพ์ภาษาไทยด่ากราด หรือพิมพ์ F word ใส่เขา มันดูตลาดล่างครับ มันทำให้ภาพลักษณ์คนไทยดูแย่ ดูเป็นอันธพาล ปล่อยให้พี่เขมรเขาทำตัวเกรี้ยวกราดไปฝ่ายเดียวเถอะครับ ให้โลกเขาเห็นเองว่าใครคือผู้เจริญแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือ ตบด้วยผลงานครับ จำคำผมไว้ เสียงดังไม่เท่าทำดี หนึ่ง. จัดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปีหน้าเอาให้โลกตะลึง สาดน้ำให้เปียกไปถึงดาวอังคาร ดึงอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกมาทำให้คำว่าสงกรานต์ไทยแลนด์มันแข็งแกร่งจนใครก็มาล้มล้างไม่ได้ สอง. สร้าง Storytelling ที่แข็งแรง เราต้องเล่าเรื่องใหม่ ไม่ใช่แค่สาดน้ำ แต่ต้องสื่อสารเรื่องคุณค่าทางครอบครัว การรดน้ำดำหัว อาหารการกิน ใส่ชุดไทยให้เก๋ไก๋ ให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ใครๆก็อยากทำตาม สาม. เลิกให้ค่ากับเสียงนกเสียงกาครับ ยิ่งเราไปแชร์ข่าวเขา ยิ่งเราไปหัวร้อน เขาโคตรชอบเลยครับ เพราะเขาได้พื้นที่สื่อฟรี เราต้องทำตัวเป็นนางพญาครับ เดินเชิดเชิดสวยๆ มองหางตาแล้วยิ้มมุมปากเบาๆ อ๋อ จดเหรอคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วหันมานับเงินนักท่องเที่ยวต่อ และที่สำคัญรัฐบาลไทยครับ กระซิบดังๆ ท่านต้องทำงานเชิงรุกกว่านี้นะครับ อย่ารอให้เขาเคลมเสร็จแล้วค่อยออกมาแก้ข่าว ท่านต้องผลักดันวัฒนธรรมไทยให้เป็นสากลอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนงบประมาณ สนับสนุนผู้ประกอบการ ไม่ใช่พอมีดราม่าทีก็ออกมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปทีหนึ่งแล้วต้องเงียบ แบบนั้นไม่เอา ดูอย่างเกาหลีสิครับ เขาไม่ต้องไปตะโกนบอกใครว่ากิมจิของข้า แต่เขาใส่กิมจิในซีรีส์ทุกเรื่อง จนคนทั้งโลกกินตาม เราต้องทำแบบนั้น ใส่ชุดไทยในหนัง ใส่สงกรานต์ในเกม ใส่แม่ไม้มวยไทยในอนิเมะ ทำให้มันเป็น pop culture ที่เสพง่าย เข้าถึงง่าย แล้วโลกจะปกป้องเราเอง
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวเช้านี้ของมหาสงกรานต์มันไม่ใช่แค่เรื่องการแย่งชิงชื่อเสียง แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เห็นวุฒิภาวะของชาติครับ ทั้งฝั่งเพื่อนบ้าน เขาเลือกที่จะใช้วิธีโหยหาอดีต และเรียกร้องความสนใจ พยายามขุดค้นจารึก ขุดค้นประวัติศาสตร์ เพื่อมาบอกว่าฉันเคยยิ่งใหญ่ ซึ่งมันก็น่าเห็นใจนะ เหมือนคนที่เคยรวยมากเมื่อพันปีก่อน แต่วันนี้ต้องมานั่งมองดูคนอื่นรวยกว่า การที่เขาพยายามจดทะเบียนทุกอย่าง มันคือการปลอบประโลมใจตัวเองอย่างหนึ่ง ว่าอย่างน้อยฉันก็ยังมีชื่อ แต่สำหรับประเทศไทยครับ เราไม่ได้หยุดอยู่แค่กำแพงวัดหรือศิลาจารึก วัฒนธรรมไทยคือลมหายใจที่ยังมีชีวิต มันอยู่ในรอยยิ้มของป้าขายส้มตำ มันอยู่ในความสนุกสนานของวัยรุ่นที่ถนนข้าวสาร มันอยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตนเวลาเรารดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และมันอยู่ในสายตาของชาวโลกที่มองมาด้วยความชื่นชม ดังนั้น ปล่อยเขาจดไปครับ จะมหาสงกรานต์อภิมหาสงกรานต์หรือโคตรสงกรานต์จักรวาลนฤมิตก็เชิญ กระดาษแผ่นเดียวจากยูเนสโกเปลี่ยนความจริงไม่ได้ ความจริงที่ว่า Thailand is the king of Songkran ความจริงที่ว่าถ้าถามฝรั่ง หนึ่งร้อย คนว่า Water Festival นึกถึงประเทศไหน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนตอบว่า Thailand อีกคนหนึ่งคือคนไทยที่เดินผ่านมาพอดี ฝากถึงเพื่อนบ้านผู้น่ารักและน่ารำคาญในบางที เลิกมองไทยแล้วเอาเวลาไปพัฒนาประเทศตัวเองเถอะครับ ทำถนนหนทางให้ดี ทำห้องน้ำให้สะอาด ทำระบบท่องเที่ยวให้ปลอดภัย เลิกโกงค่าตัวนักมวย เลิกเคลมมั่วซั่ว แล้วสักวันนักท่องเที่ยวเขาจะไปหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งตะโกนเรียกร้องสิทธิ์อะไรเลย แข่งกันสร้างสรรค์ดีกว่าแข่งกันเคลมครับ ส่วนคนไทยพวกเรา วันนี้ขอให้ยืดอก ภูมิใจ และเตรียมตัวให้พร้อม สงกรานต์ปีหน้าเราจะแสดงพลังให้โลกเห็นอีกครั้ง ว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ สำหรับเช้านี้ข่าวจบแล้วแต่ความมันยังไม่จบ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้โลกรู้ว่าคนไทยรู้ทัน และไม่ยอมให้ใครมาปั่นหัวง่ายๆ สวัสดีครับ
ปักธงสร้างฐานหรอก แต่เข้ามาแหย่เข้ามาแสดงอิทธิพล หรือเข้ามาลักลอบตัดไม้ขนของผิดกฎหมาย โดยมีทหารคุ้มกัน แล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะผาอินทรีหน้าผาฝั่งไทยมันสูงกว่าฝั่งเขมร ถ้าเขายึดได้หรือขึ้นมาได้ เขาจะได้เปรียบเราทันที นึกภาพอนาคินสกายวอล์กเกอร์ใน Star Wars ครับ I have the high ground ชาวบ้านเขาก็รู้เรื่องภูมิศาสตร์ดี เขาถึงกลัวไงว่า ถ้าวันดีคืนดีเขมรมันบ้าจี้เอาปืนใหญ่มาตั้งข้างบน หมู่บ้านข้างล่างก็เละเป็นโจ๊กสิ งานนี้บอกเลยว่ารัฐต้องมองข้ามเสียงชาวบ้านไม่ได้ อย่าเอาแต่กฎหมายไปปิดปากเขา แต่ต้องเอาความปลอดภัยไปมอบให้เขา ถ้าทหารบอกว่าไม่มี งั้นก็ไปตั้งฐานเฝ้าให้ชาวบ้านเขาเห็นสิ ให้เขาอุ่นใจ ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาโฉบถ่ายรูปแล้วกลับ แล้วบอกว่าเคลียร์ แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ด่าในใจสิครับว่าผักชีโรยหน้า
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ